ด้านนี้สวยมากนะคะจำลองเกาะช้างนะคะบริเวณด้านหน้าเกาะช้างค่ะ สวยมากค่ะท่านผู้ชมคะ ค่ะเป็นจุดถ่ายรูปในบริเวณงานตราดรำลึกนะคะค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ
อันนี้ไอติมหลอดนะคะ
ไอติมหลอดค่ะ
โอ้โห เป็นที่ชอบของเด็กๆนะคะ โอ้โหถูกใจเด็กๆมากๆเลยค่ะ นะคะ รอเลยใช่ไหมคะยืนรอเลยนะคะ ขอบนะคะ ค่ะ
เสนอหน่อยวันนี้ศูนย์เขาเขมร
ต้องต้องทำนานแค่ไหนถึงได้ทานคะทำนานแค่ไหนถึงได้ทานคะ
ห้านาทีกว่าๆแล้วค่ะจะ
โอ้ต้องต้องทำแบบนี้ห้านาทีนะคะห้านาทีกว่าๆนะคะถึงจะได้ทานนะคะเด็กๆยืนรอกันเป็นแถวเลยนะคะค่ะ ตรงนี้ซุ้มโรงเรียนชุมชนวัดบางกระดานสวนราชบำรุงนะคะค่ะตรงนี้มีอะไรมาแสดงบ้างคะ
แกงแกงเห็ดค่ะต้มเห็ดค่ะเพื่อสุขภาพเป็น
ค่ะ ยำเห็ดต้มเห็ดนะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็น เป็นของโรงเรียนและของชุมชนค่ะโรงเรียนเราเข้าเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วก็มีการปลูกผักสวนครัวในโรงเรียนค่ะ
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็เป็นน้ำสมุนไพรที่เป็นของ
มีน้ำสมุนไพรด้วยนะคะน้ำสมุนไพรนี่ทำจากอะไรคะ
น้ำสำรองค่ะทำจาก
อ๋อทำจากน้ำสำรองนะทำจากสำรองนะคะค่ะด้านในนี้จัดแสดงเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ อันนี้ด้านในนะคะเป็นแสดงเกี่ยวกับการเสด็จประพาสครั้งที่หนึ่งนะคะเอ่อถึงครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่เจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะตรงนี้ได้จัดได้สวยงามมากเลยค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็จัดแบบไทยๆนะคะ นะคะมีภาพของพระองค์ท่านนะคะ วางไว้เต็มเลยนะคะแล้วก็มีงอบของน้ำเชี่ยวนะคะงอบของน้ำเชี่ยวผลิตภัณฑ์ของบางกระดานในนี้เป็นอะไรบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์ของแหลม อันนี้ของเป็นศูนย์ปัญจค่ะเป็น
อ๋อค่ะของศูนย์ปัญจะ อันนี้เป็นของศูนย์ปัญจะนะคะมาร่วมแสดงด้วยนะคะมีผักพื้นบ้านด้วยนะคะโอ้ขายถูกด้วยนะคะ เนี่ยต้นละยี่สิบบาทต้นละสิบบาทเท่านั้นค่ะ เยี่ยมมากเลยน่าซื้อมากค่ะ อันนี้เป็นของอำเภอบ่อไร่นะคะ ค่ะ ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาถิ่นพลอยแดงนะคะอำเภอบ่อไร่ใช่ไหมคะเอ่ออันนี้ผลิตเองที่บ่อไร่ไหมคะผลิตเองไหมคะไม่ได้ผลิตเองแต่นำมาขายนะคะที่บ่อไร่นี่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เป็นของบ่อไร่บ้างคะ
อ๋อ อันนี้คือเราซื้อใบเข้ามาแล้วเราก็มาเพิ่มมูลค่าค่ะ ให้เด็กก็สนใจ
อ๋อมาเพิ่มมูลค่าโอ้เยี่ยมจริงๆค่ะเยี่ยมจริงๆเลยค่ะค่ะเยี่ยมมากๆเลยค่ะ นะคะ ขายดีอยู่แล้วค่ะ เป็นที่นิยมนะคะ เป็นที่นิยมมากๆเลย นะคะ กระจูด
ลดราคาพิเศษให้ค่ะ
อันนี้เรียกว่ากระจูดใช่ไหมคะ
กระจูด
อ่า กระจูดนะคะ ค่ะ สถานที่ศึกษาอำเภอบ่อไร่ อันนี้ผลิตภัณฑ์ของอำเภอบ่อไร่นะคะ มีมะไฟด้วยนะคะ ค่ะ มีต้นไม้ด้วยนะคะ ตามเทรนเลยนะคะ โอ้โห ต้นไม้ขยายพันธุ์เอง อันนี้ตามเทรนเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ทับทิมสยามอำเภอบ่อไร่เหมือนกันนะคะ ค่ะ ด้านในเป็นจัดนิทรรศการนะคะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์เรียนรู้นะคะ ทักษะอาชีพนะคะ ในพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ มีภาพของพระราชกรณียกิจสำคัญของรัชกาลที่ห้าด้วยนะคะ ค่ะ น่ารักจริงๆนะคะ ค่ะ การต่อยอดนะคะ ทักษะอาชีพโครงการข้าวของพ่อนะคะ อันนี้เป็นผลงานของเอ่อโรงเรียนนะคะ บ่อไร่นะคะ นะคะ อันนี้โรงเรียนบ้านหนองบอนนะคะ อำเภอบ่อไร่นะคะ เยี่ยมจริงๆค่ะ อันนี้เป็นผลงานของโรงเรียนท่าประดู่ใช่ไหมคะ อันนี้ขนมจากนะคะ มัดละเท่าไหร่คะ
ห่อหมกใบจากค่ะ
อ๋อห่อหมกใบจากเหรอคะ
ค่ะมัดละสี่สิบค่ะ แล้วก็อันนู้นขนมจาก
มัดละสี่สิบ อันนี้ขนมจากนะคะ อันนี้ห่อหมกใบจากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้มีผักปลอดสารพิษค่ะ
แล้วก็มีผักปลอดสารพิษด้วยนะคะ นะคะ
อันนี้เป็นผัก watercress ค่ะ
ค่ะ
ชมพู่แล้วก็อันนี้ผักคะน้า
ค่ะ อันนี้ปลูกเองที่
ปลูกเองที่โรงเรียนค่ะ
ที่โรงเรียน
โรงเรียนบ้านท่าประดู่ค่ะแล้วก็พริกค่ะ
บ้านท่าประดู่ นะคะ แล้วก็พริกสดนะคะ โอ้ นี่ขายไม่แพงนะคะ
ค่ะไม่แพง
ขายขายราคาย่อมเยามากเลยค่ะ
โรงเรียนเราปลูกเอง
ด้านนู้นก็เป็นผลไม้ตามฤดูของพื้นที่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เป็นผลไม้ของพื้นที่นะคะ มีลูกจากนะคะ มีสับปะรดนะคะ อ่า ขนุนมะละกอนะคะ ฟักทองค่ะ อ๋อ ศูนย์เครือข่ายลุ่มแม่น้ำตราดนะคะ ศูนย์เครือข่ายนี่หมายถึงมี มีในกลุ่มมีใครบ้างคะ อันนี้เป็นต้นไม้นะคะ โอ้ นี่เลี้ยงได้ใบใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงเองนักเรียนเลี้ยงเองหรือในกลุ่มเลี้ยงคะ
อันนี้จะเป็นของโรงเรียนค่ะ
อ๋อ ของโรงเรียนนะคะ
ใช่ เพราะว่าอันนี้คือเป็นศูนย์ลุ่มแม่น้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งหมดสิบโรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนตามนี้เลยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ มีโรงเรียนอ๋อมีทั้งหมดสิบสิบโรงเรียนนะคะ
ใช่แล้วก็ของก็เอามารวมๆกัน
แล้วก็มารวมกัน
ใช่
อันนี้เป็นกลุ่มโรงเรียนลุ่มแม่น้ำตราดได้
ใช่ อันนี้ในอันนี้เป็นผักของโรงเรียนท่าประดู่
อ๋อ
ในตู้นี้ก็จะมีของโรงเรียนบุพารามกับโรงเรียน
ค่ะอ๋อในตู้นั้นในตู้นั้น ก็จะมีของโรงเรียน วัดบุพารามเหรอคะโรงเรียนวัดบุพาราม
แล้วก็มีของหนองบัวของบุพารามก็จะเป็นเป็นหมวก
อ่าเป็นหมวกกระถางนะคะ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ของหนองบัวก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็เป็นกระถางแบบเนี้ยค่ะเป็นสีสีสี
อ๋อ ค่ะค่ะโอ้เพิ่งทราบนะคะเนี่ยเป็นกลุ่มนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพิ่งทราบนะคะ
เครือข่าย
อืม
เอ่อในจังหวัดนี้เขาก็จะมีอยู่
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่กี่กลุ่มเครือข่าย
ค่ะ
ลืมละ
ค่ะ มีอยู่กี่กลุ่มคะ
เกือบสิบสิบเอ็ด ประมาณประมาณสิบเอ็ดศูนย์เครือข่ายอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็จะแบ่ง
ประมาณ สิบเอ็ด ศูนย์เครือข่ายค่ะ
ก็จะแบ่งกัน อันนู้นก็จะเป็นศูนย์เครือข่ายหนึ่งอันนี้ศูนย์เครือข่ายหนึ่งแล้วก็ศูนย์เครือข่ายหนึ่งแต่ว่าจะมาไม่ครบ
อ๋อ มาไม่ครบนะคะ จริงๆก็มีประมาณ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด กลุ่ม
แต่ในศูนย์ก็จะเป็นแต่ละโรงเรียนเอาของมารวมกัน
ค่ะ
แล้วก็แบ่งกันมาดูแลค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณ ไก่ชิลกี้นะคะ โอ้ น่ารักไก่ต่างประเทศนะคะ ไก่ต่างประเทศค่ะ โอ้โห เต็มเลยค่ะข้างในเยอะเลยค่ะ
เข้าไปดูได้นะคะ
ค่ะ
ก็รีใช่ไหม
มีหลายอย่างครับ
พี่จุ๋มไปเก็บของแล้วนะ
อาชีวศึกษา อาชีวศึกษาจังหวัดตราดนะคะ อันนี้จำหน่ายอะไรบ้างคะ
อันนี้จะเป็นจีบนกค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นรูปนกเลยเนี่ยค่ะ
ค่ะ ขนมจีบนะคะ ขนมจีบโบราณนะคะ มีไส้อะไรบ้างคะ
อาจจะเป็นส่วนมากก็จะเป็นไก่สับ
ค่ะ
คล้ายๆสาคูเลยค่ะ แต่อันนี้จะไม่ใส่ถั่ว
ค่ะ
ก็รสชาติจะเป็นหวานนำเค็มนิดนึงค่ะก็ทานเหมือนสาคูก็คือเป็นเป็นผักทั่วไปนะคะ ผักชีแล้วก็จะเป็นพริกสดเนี้ยค่ะทาน
ค่ะ ทำน่าทานนะคะ น่าทานดีค่ะ อันนี้กำลังนึ่งใช่ไหมคะกำลังนึ่งนะคะ
นึ่งอยู่ค่ะจะเป็นตัวนกเลยเป็นลูกนกตัวนี้หรือว่าจะเป็น
ค่ะ โอ้ น่ารักมากค่ะ
เป็นปลาก็ได้ค่ะ ค่ะ
กับก็สอง ชุดเท่าไหร่อ่ะ
แม้จะร้อนดังตัว
ใจฉันไม่เคยความหนาว เดียวอยู่เสมอ ฉัน รักสัมผัสที่เราสอง รักที่แสน รักที่แสน ทุกท่านนะครับ
หลักสูตรเป็นเรียนหลักสูตรระยะสั้นนะคะ ขนมจีบไทยในวันนี้ค่ะ ลงชื่อให้สักนิดนึงนะคะ ทานฟรีนะคะ รับเกียรติบัตรฟรีทางด้านนี้ได้เลยค่ะนะคะ ข้าวคลุกพริกเกลือค่ะ เมนูที่สี่นะคะเป็น ข้าวคลุกกะปิค่ะ แล้วก็
ให้หน่อยดิ
น้องๆขายให้หมดแล้วค่ะ
รูปพวกเนี้ย
นะคะ
ครับที่หอมน้อยเพราะไก่ตัวเมียจะเหนียว
กินเข้าไป
ไป